ครับสวัสดีครับพ้อกันอีกนี้นะครับ ครับบ่าวแน่นอนคนบ้านเฮานะครับผมมื้อนี้ได้ยินข่าวว่าแมงกอกออกนะครับแถวบ้านสว่างอำนวยไปหรือบ้านนะครับ เดี๋ยวไฟหมอแบตไป เห็นเช็คเบิ่งว่ามันแจ้งมันชัดบ่นะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่จะใส่เนาะ จะเป็นถังนะครับถังใส่อู้ถังใหญ่บ่นี่ เต็มนี่ก็สิได้หลายเนาะจักหน่อยแล้วก็หรืออาจจะ ถ้ากดพลลิตนี่เขาก็ต้องเจาะหูก่อนนะครับเด้อป้องกันว่ามันตาย นะครับเดี๋ยว จักหน่อยไปลุยกันเลยนะครับเดี๋ยว ทางน้องๆก่อนสวัสดีครับผม พร้อมแล้วนะครับเวลาเข้าตามหมาย ตอนนี้เวลาก็ประมาณ สองทุ่มครึ่งเนาะ เดี๋ยวนะครับผมตามที่นัดกันไว้นะครับ จะได้ไปหาแมงกอกกัน นะครับผม บรรยากาศกำลังจอกมือนี้มากครับน้องครับทาง นครสวรรค์นะครับ พาครับไปเบิ่ง เชิญติดตามน้องนะครับเด้อ ก็มาถึงนะครับเป็นหมายแรกนะครับ เบิ่งเด้อมันเป็นจังไดบาดนี่ มันเป็นตามี่คือเพิ่นซาเพิ่นลือบ่ หมายแรกนะครับ หน้าตาขวัญ จับเบิ่งจักโตก่อนนะมันกอกมันไปทางใดก่อนเดี๋ยวนี้ โอ้นี่เด้ โอ้โต มันกอกผูตัวนี้นะครับ มื้อนี้ละ ป่าอ้อยสิลุกเป็นไฟ สิพากันไต่แมงกอก โอ้เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ สิเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียกลุ่มบ่เนาะเนาะหา แมงกอกนี่เนาะ ตามเพิ่นซาเพิ่นลือ คือเพิ่นซาเพิ่นลือว่าเขาเจ้าพูดไอ้พูดละ หลายเจ้าของมาคือเงียบแท้เนาะเนาะ อ่ะลองเบิ่งบัดนี่ สิได้บ่ มื้อนี้ก็ ไปใหญ่ไหมมาเป็นหน้า ตลดดูบัดนี่ เอาบ่แม่นพอแล้วบ่อีกตัวหนึงนี่ โอ้นี่ดี มันกอกไข่พุ่นตัวนี้ เท่ล่ะจับก็บ่ถึก โอ้ย ตัวที่สองตัวนี้ โอ้ย เอาอยากเอาซ่าเถอะเนาะ พี่น้องเฮาแม่ หาแม่งกอกไฟ เงาเงาอยู่บัดนี่ เอ้ยไฟปั่นเป่าบุญ บัดที่นี่ หาเบิ่งดู โอ้เป็นจังไดเนาะ เอ้านี่เดียวตัวหนึ่งก็ได้ อึ๊บ นั่นตัวละ
เป็นไงบ้างครับรุดคุง
ครับก็ ซ้ำนี่แหละพี่น้องมื้อนี้เบิดคลิปของเขาแล้วเบิดคลิปแล้วมื้อนี้ในคลิปหาแมงกอกนะครับเนาะ เดี๋ยววันนี้ก็สิเดินทางกลับบ้านแล้วครับ ก็ สรุปแล้วนะครับมื้อนี้ของคลิปหาแมงกอกมื้อนี้ก็ได้ประมาณนี้แหละครับ ได้บ่หลายพอได้คนได้แก้ว <laughs> ครับลาพี่น้องไปซ้ำนี้นะครับผม